กลุ่มราษฎรรักป่าตำบลสะเอียประกาศขอโทษ Google คนไทยหลังเข้าใจผิดรวมตัวกันล้อมรถเจ้าหน้าที่บริษัท Google ที่เข้าไปสำรวจแผนที่เพราะคิดว่ามาสำรวจสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น จับแม่ติดยาบ้าคาโรงแรมหลังพาลูกสาวแท้ๆวัยสิบสองปีเพิ่งจบป หก ออกเร่ขายตัวที่ปราจีนอ้างลูกเยอะด้านเด็กเผยทำมาแล้วเจ็ดครั้งแต่ไม่เคยเสียตัวเพราะจะหลอกลูกค้าให้อาบน้ำก่อนหลบหนี ชาวแม่ตาวเฮศาลปกครองมีคำสั่งให้พื้นที่ลุ่มน้ำแม่ตาวเป็นเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมภายในเก้าสิบวันนับแต่คดีถึงที่สุดด้านศรีสุวรรณวอนอย่ายื่นอุทธรณ์ชี้เป็นผลดีชาวบ้านรับผลกระทบแคดเมียมพร้อมเรียกค่าเสียหาย สามพัน ล้าน สมีคำเบี้ยวนัดหมายมอบตัว ดี เอส ไอ อีกรอบสำนักพุทธเผยครบกำหนดให้อุทธรณ์แล้วหากพบแต่งกายเลียนแบบพระแจ้งจับได้ทันที
กลับมานะครับก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของคุณสายันสัญญาหน่อย
อ๋อฮะ
พี่เป้านะฮะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมารักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม
ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยประมาณช่วงเย็นวันนี้นะครับประมาณสักห้าโมงเย็นเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า สายันเนี่ยอาการทรุดหนักแล้วนะฮะ ไม่สามารถที่จะพูดจาได้รับประทานอาหารก็ไม่ได้นะครับทางครอบครัวและผู้ใกล้ชิดเห็นท่าไม่ดีนำตัวส่งโรงพยาบาลธนบุรีโดยด่วนแล้วนะฮะ
อุ้ย
ซึ่งตอนที่นำส่งโรงพยาบาลเนี่ย ก็หน้าซีดมากนะครับแล้วก็นอนหลับอยู่บนเตียงมีผ้าห่มคลุม
อืม
ทันทีที่เดินทางไปถึงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นำตัวไปที่ห้องระบบทางเดินอาอาหารเพื่อตรวจหาเชื้อโรคแล้วก็ให้น้ำเกลือและนำไปพักฟื้นที่ชั้นสามของโรงพยาบาลนะครับ เนี่ยฮะผู้จัดการส่วนตัวนายมานิตอังกินันนะฮะบอกว่า หลังจากที่ เมื่อวานมีการแถลงข่าว ตอนเย็นนะฮะแถลงข่าวที่มีทีมแพทย์ทีมหนึ่งไปตรวจอาการของคุณสายัน
ครับ
แล้วก็บอกว่าตรวจพบมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นมาอีก
อืมใช่ฮะ
หนึ่งอาการเนี่ยนะฮะ
ใช่
หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยจนถึงวันนี้ ไม่ทานอาหารเลยนะฮะแล้วก็ไม่ทานยาทั้งยาแผนปัจจุบันยาสมุนไพรก็ไม่ได้แตะเลยอาการก็เลยทรุดลงไม่มีเรี่ยวแรงพูดก็ไม่ได้ตอนนี้นอนอยู่อย่างเดียวไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นแล้ว คุณมานิตบอกเนี่ยผมกำลังจะไปที่สุพรรณจะไปเตรียมงานคอนเสิร์ตวันที่สิบหกต้องกลับต้องขับรถกลับมากระทันหันนะ
สิบหกสิงหาคมเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะอีกสองวันสองวันเอง
อีกสองวันเนี่ยนะฮะ ดูสภาพแล้วก็
ครับ
ยากแล้วฮะ
อืม
นะฮะเพราะว่ามะเร็งไปที่เม็ดเลือดขาวแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็อย่างที่คุณบรรจงบอกฮะ คือโอ้โหซีดเลย แล้วสิบหกจะ ไปเล่นคอนเสิร์ตโอ้โห
หนักนะฮะ
หนักฮะ
ครับ
อ่า
เอาวันนี้นะมีข่าวหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมินะฮะที่ตำบลโพนทองคือชาวบ้านเขาแจ้งไปเจ้าหน้าที่ว่าช่วยมาดูหน่อยที่หมู่บ้านของเขาเนี่ยนะหมู่บ้านซับม่วงนะฮะปรากฏว่ามันมีรอยเท้าเสือเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ฮะเยอะแยะมากตำรวจก็ไปดูนะฮะไปดูไปดูไปดูแล้วก็สันนิษฐานว่าคาดว่ามีคนกลุ่มคนนี้ฮะลักลอบขนสัตว์ป่าแล้วก็ลักลอบขนเสือดาวผ่านเข้าไปแถวนั้นแล้วก็ปรากฏว่าพอเจอตำรวจตั้งด่านตรวจด้วยความที่กลัวตำรวจ จะตรวจเจอเสือดาวเหล่านี้ก็เลยปล่อยเสือทิ้งลงข้างทางนะฮะดูจากรอยเท้าแล้วเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า มีเสือไม่น่าจะต่ำกว่าห้าตัวนะฮะ ก็คือห้าตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีรอยเท้าเสือเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ มีที่หมู่บ้านดงบังตรงตำบลลาดใหญ่นะครับก็พบรอยเท้าเสือนะครับแล้วก็พบเข้าไปอยู่ในล้าวเป็ดล้าวไก่ของชาวบ้านด้วยตรงนี้น่าจะมีเสือประมาณสักสามตัวนะครับแล้วก็มีร่องรอยเป็ดไก่ถูกเสือ กัดตายเก้าตัวคาเล้าเลยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้แต่เตือนนะครับว่า ชาวหมู่บ้านใกล้เคียงของตำบลโพนทองทั้งสิบสองหมู่บ้านนะครับ ก็ต้องดูแลลูกหลานให้ดีนะครับอย่าออกมาข้างนอกเพราะว่ามันเขาดูแล้วเนี่ยนะฮะเป็นรอยเท้าของเสือดาวเสือดาวเนี่ยนะฮะเป็นสัตว์ที่ชอบหาเหยื่อตอนกลางวันส่วนตอนกลางคืนก็จะซ่อนตัวอยู่ตามป่านะครับฉะนั้นถ้าหากว่าชาวบ้านจะออกไปหาของป่าไปนาไปไร่ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวให้มากนะครับนี่นะฮะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับรอการพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งในวันสองวันนี้แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเป็นรอยเท้าของเสือดาว ซึ่งถ้ามันมีมากกว่าห้าตัวก็ถือว่าน่ากลัวนะฮะ
ใช่ฮะโอ้โหตัวเดียวก็แย่แล้ว
ตัวเดียวก็แย่แล้ว
เสือ
ห้าตัว
อ่ะ วันนี้ที่ สุพรรณบุรีฮะ
ครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นตีนแมวนะฮะไม่ใช่เสือ
ครับ
วันนี้ วันนี้นะผู้สื่อข่าวที่สุพรรณบุรีนะครับแจ้งมานะครับว่าบ้านของคุณสถาพรวันคงซึ่งเป็นเจ้าของสุพรรณเบิร์ดฟาร์มนะครับเป็นเลขาธิการสมาคมกีฬาทางอากาศสุพรรณบุรีด้วยนะครับได้ขึ้นป้ายนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ประกาศเตือนภัยชาวบ้านมันเอาหมดละแวกนี้มีโจรขโมยเข้าบ้านมาหลายครั้งเห็นไหมฮะเจ้าของบ้าน อยากได้ประตูห้องน้ำคืนด่วน ผู้ใดชี้เบาะแสมีรางวัลอย่างงาม
อืม
เพราะเจ้าของบ้านทุกข์ทรมานประกาศให้ทราบโดยทั่วกันพร้อมมีภาพคนร้ายนะครับนี่ฮะภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิดป้ายใหญ่มาก ดูสิฮะ
โอ้นี่
โอ้โห คุณสถาพรบอกว่าเดือนหนึ่ง ถูกโจรขึ้นบ้านสิบเอ็ดครั้งนะฮะ และแกจำได้หมดนะฮะครั้งที่หนึ่งมามาลักสายยางไปห้าสิบเมตร ครั้งที่สองขโมยโอ่งมังกรแปดเหลี่ยมครั้งที่สามขโมยบันไดมิเนียม ครั้งที่สี่เอาเฟอร์นิเจอร์ไม้ไปเจ็ดตัวครั้งที่ห้างัดห้องนอนนะครับ แล้วก็เอา แอล ซี ดี สามสิบสองนิ้วไปครั้งที่หกบานประตูห้องน้ำบานประตูห้องน้ำนะฮะ
ยังเอา
มันเอาบานประตูห้องน้ำนะฮะแล้วก็ที่บ้านของบ้านของคุณสถาพรเนี่ยมีกล้องวงจรปิดท่านผู้ชมฮะ
ครับ
สิบสามตัวนะฮะ
อื้อหือ
อืม
รอบบ้านเลยนะครับปรากฏว่าครั้งที่เจ็ดโดนขโมยกล้องวงจรปิด
เอากล้องเอากล้องซะเลย
โอ้
ครั้งที่แปดขโมยกระทะทองเหลืองมันเยอะมากฮะมีแม้กระทั่งขโมยเอ่อกรงนก
กรงนก
อืม
ก็คือขโมยนกอ่ะ
อืม
ขโมยด้วยนะฮะ
อือหือ
แล้วก็เคยแจ้งความไปสี่ห้าครั้งไม่มีอะไรคืบหน้าที่สุดแล้วก็เลยต้อง
ครับ ขึ้นป้ายเลย
นี่ฮะมันลำบากมากเพราะว่าประตูห้องน้ำเนี่ยถูกขโมยไปทำให้ตอนนี้แขกเรือเวลามาที่บ้านและตัวเองเป็น เป็นเลขาธิการสมาคมกีฬาทางอากาศ
ครับ
แขกก็มาเยอะเข้า
อืม
ไม่มีประตู
ห้องน้ำ แขกมาที่บ้านนี้จะเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เพราะไม่มีประตูปิด
อืม
แล้วคุณสถาพรก็ ก็ไม่ซ่อมด้วยนะ
ก็บอกอย่างนั้น
อืม
เพราะอย่างนั้น
แล้วมันเอาของไปแต่ละอย่างนี่อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะ
โอ้โห
แต่มาภายในภายในเดือนเดียว
ใช่ฮะ
โอ้โห
ภายในเดือนเดียวฮะตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมเป็นต้นมาคือเข้าบ้านเป็นว่าเล่นเหมือนบ้านตัวเองแ
อืม
อืม
ต่ล่าสุดเห็นบอกว่าจับจับได้แล้วใช่ไหมฮะ
อืม จับได้นะฮะนายรัติพงศ์ อะไรอะเสวพีนะฮะรัติพงศ์เสวพีอายุสามสิบนะฮะตำรวจนำหมายค้น
ดูมัน
ไปตรวจสอบที่บ้านแล้วก็ควบคุมตัวนายคนนี้ที่สุดแล้วสารภาพว่าเป็นคนเดียวกับในกล้องวงจรปิดที่เข้าไปขโมยของในบ้านของคุณสถาพรนะครับ
อ๋อ เออ
อืม
นี่นะฮะ ยอมรับเลยว่า ผมเข้าไปไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง
อือหือ
แล้วของที่ขโมยมาได้เนี่ยนะฮะขายไปหมด เหลือแต่เพียงแค่กล้องวงจรปิดสามตัวซ่อนอยู่ในบ้าน
เฮ้ย
กล้องวงจรปิดเอาไปถึงสามตัว
บานประตูห้องน้ำขายได้
ขายได้ด้วย
มีหน้าเขาถึงแบบทำเป็นในโม่งไง
เออ
เพราะมันอยู่แถวนั้นใช่ไหม
อยู่แถวนั้น
บ้านของคนร้ายเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านคุณสถาพรแค่ร้อยเมตรเอง
โอ้โห
โอ้โห
อยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะ
เพื่อนบ้านกันนะ
เออ
ดูสิฮะดูสิครับ
อืม
แต่ข่าวนี้ก็เล็งเห็นนะฮะว่าทันทีที่ เจ้าทุกข์ผู้เสียหายเนี่ยแถลงผ่านสื่อเนี่ยตำรวจจับได้เลย
ได้เลย
แถลงเช้าจับได้ตอนเย็นเลย
ใช่ครับ
ครับ
มีข่าวประชาสัมพันธ์ฮะมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิข้าวและสามเหล่าทัพร่วมกับ เอ็น บี ซี นะฮะ Nation Channel เนี่ยนะครับบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนนะครับจัดโครงการด้วยเกล้าด้วยข้าว Rice for the King ครับเพื่อสานต่อพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความสำคัญแก่ข้าวไทยอยู่คู่เมืองไทยอย่างยั่งยืนก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินเพื่อนำไปซื้อข้าวหอมมะลิออร์แกนิกนะตรา Red Ant มอบให้กับองค์กรสาธารณกุศลนะครับนี่ฮะ ก็ร่วมสมทบทุนโครงการนะครับก็มีเบอร์โทรศัพท์นะฮะ
ครับ
นี่นะฮะแล้วก็มีเลขที่บัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาชิดลมนะครับ เลขที่บัญชีศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะฮะตามที่อยู่ใต้ใต้จอนะฮะท่านผู้ชมฮะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง แปด สองนะครับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืม
นี่ฮะ จะนำไปซื้อข้าวหอมมะลิออร์แกนิกนะครับมอบให้กับองค์กรสาธารณกุศลต่างๆไปปลูก
อืมอืม
อืม
อ่า
เอาละครับ
อ่า
เอาเราจะปิดท้ายด้วยภาพภาพหนึ่งนะฮะซึ่ง
มีคลิปอะไรไหมฮะ
เดี๋ยวเราลาไปแล้วให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพนี้นะฮะเกิดขึ้นที่บราซิลเขาทำเหมือนกับจะเป็นคล้ายๆกับรถม้า
รถมา
รถม้าแบบที่จังหวัดลำปางของเราอ่ะครับเออ้แต่จริงๆแล้วมัน
อ๋อเหรอโอ ยมีคู่แข่งแล้ว
มันไม่ใช่อันนี้เห็นไหมดูเหมือนข้างหลัง
นี่ไงฮะอ๋อม้าวิ่งอยู่
กับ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 
โอ้อยู่เลนขวาเลย
แหมม้าตัวนี้วิ่งเรียบวิ่งเนียนเหลือเกิน
นี่นะใช่ฮะ
นี่นี่
คันหน้านะ
ดูข้างหลังเหมือนรถม้าไหม
ก็
เห็นไหมมีล้อสองล้อเห็นไหม
รถรถ ที่รถม้าลำปางก็แบบนี้แหละ
รถม้าลำปางก็แบบนี้
มีล้อสองล้ออาจจะมีหลังคาบ้างดูกันชัดๆอ่ะเห็น
แต่ปรากฏว่านี่
นี่
มันไม่ใช่ เอาทำเป็นแบบหุ่นตัวม้าจริงๆแล้วมันเป็นมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์มา
มอเตอร์ไซค์แล้วก็ลากรถเข้าไปอีกทีแล้วมอเตอร์ไซค์ก็แต่งให้เหมือนกับเป็นม้า
อืม
โอ้
แล้วมีสายบางเหียนด้วยนะเอาไว้
ใช่
ดูนะฮะ
ไว้ควบคุมเป็นความเป็นความสุขของเขา
คือไม่มีพวงมาลัย
<laughs> เป็นความสุขของเขาอย่างหนึ่ง
โอ้พี่มีความสุขมากไหมพี่ <laughs> จะต้องมีอะไรผูกพันกับม้าแน่เลยเนี่ย
เออ พี่ต้องมาเที่ยวลำปางเอางี้ดีกว่า
โอ้โหรับรองพี่
พี่ได้เห็นของจริง
จุใจเลย เอาละฮะคืนนี้ลาไปก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้พบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ